สวัสดีค่ะ ชาวเมือง Lovely Sakura นี่คือระหว่างการถ่ายทำตอนเดียวจบของในสัปดาห์นี้ ความพีคก็คือบั๊กหลอนๆค่ะ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นโดยบังเอิญในระหว่างการถ่ายทำแต่พี่ไม่เคยบันทึกภาพเก็บไว้ แน่นอนที่สุดค่ะ ในเมื่อเกิดขึ้นในคลิปนี้ พี่แตงกวาก็เลยตัดสินใจบันทึกภาพมาให้ดูซะเลย ใช่ค่ะ นี่คือคลาสเรียนเวทมนต์และมีนักเรียนคนหนึ่งที่ผิดไปจากพวก คนนี้ล่ะค่ะทุกคนมองผิวเผินเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมคะ ฉะนั้นต้องเข้าไปใกล้ มาเดี๋ยวซูมให้ดูกันชัดๆค่ะ ใช่แล้วค่ะ มันคือบั๊กตาถลน มักจะเกิดขึ้นตอนเราเปลี่ยนชุดให้เพื่อน และพาเขาวาร์ปมาที่ไกลๆ เชื่อได้เลยค่ะ ว่าต้องมีน้องๆที่เคยเล่น แล้วเจอบั๊กแบบนี้อยู่หลายคนอย่างแน่นอน จึงทำให้ตอนนี้คลาสเรียนเวทมนต์ที่แสนสดใสของเรากลายเป็นชั่วโมงเรียนพิศวงไปซะแล้ว เอาเป็นว่าใครพอมีเวลาก็ลองไปทำดูนะคะ ว่าจะได้บั๊กนี้ออกมาทั้งหมดกี่คน อีกสักครู่พบกับตอนเดียวจบของน้องโบค่ะ อันที่จริงน้องส่งตั้งแต่เมื่อวาน แต่พี่น็อกนะคะ หลับสนิทเลย เอฟ ซี ดั้งเดิมฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เอฟ ซี ใหม่ที่ชอบก็อย่าลืมติดตามและกระดิ่งช่อง แล้วเจอกัน บ๊ายบายค่ะ